มีมีธงอยู่ในใจอยู่แล้วก็เดี๋ยวลองลองคุยดูครับว่าว่าจะยังไง
อืม
ก่อนหน้านี้มีการติดต่อกันโดยส่วนตัวไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีไม่เคยไม่เคยมีติดต่อส่วนตัว
คือเห็นคุณทนายแนะนำว่า ก็คืออยากให้ไกล่เกลี่ยกันก่อน ตรงตรงนี้เราเห็นด้วยไหมว่าแบบไกล่เกลี่ยกันก่อน
คือทนายผมไม่ได้ไม่เคยบอกให้ไกล่เกลี่ยนะครับแต่ว่าอยากจะให้คุยให้ฟังดูว่าเขาจะ พูดยังไงมีความคิดเห็นแบบไหนในแนวไหนอะไรเงี้ยครับ
ทางส่วนตัวพี่แมนมีแนวโน้มว่าจะไปในทิศทางไหนคะ
มีอยู่ในใจอยู่แล้วครับสิ่งสิ่งที่ถ้าถ้าได้ยินที่เขาออกสื่อเสนอมามันก็
อือหือ อืม
สิ่งนั้นเราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อือหือ
เพราะว่า มันไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่เราพูดไปทุกอย่างมันคือเรื่องจริงทั้งหมด
ค่ะอือหือ
แต่เดี๋ยวเราเรารอดูว่าเขาจะจะจะพูดยังไงอะไร
เอาง่ายๆคือเราก็มั่นใจในหลักฐานของเราเหมือนกัน
ก็มั่นใจครับมั่นใจ
อือหืออืม
สิ่งสิ่งที่สิ่งที่แมนบอกว่าสิ่งที่เขานำแบบเงื่อนไขเขาเรายังยอมรับไม่ได้ตรงนี้คือคือเรื่องอะไรอะคะแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขอขอขออนุญาต
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทนายพูดแล้วกัน
คืออย่างนี้ฮะในเรื่องของตอนนี้มันเป็นมันเป็นระหว่างระหว่างการดำเนินคดีกันอยู่คือพูดง่ายว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีกันอยู่เนี่ยไอ้ข้อเท็จจริงต่างๆเราเราเราไม่อยากจะจะจะพูดได้หมด ให้รอให้รอกระบวนการไกล่เกลี่ยเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยมาก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะในส่วนรายละเอียดข้อเท็จจริงจะทำยังไงยังไงเนี่ยขอผมผมขออนุญาตนะครับ เพราะว่ามันมันอยู่ระหว่างการดำเนินคดีกันอยู่ครับ
คาดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคะกับการไกล่เกลี่ยครั้งนี้
เลิก
ก็สุดแท้แต่ทางทางทางคู่คู่กรณีครับ มีเงื่อนไขยังไงอะไรยังพูดไงรับได้ไหมรับไม่รับได้ก็ว่ากันนะครับ ถามว่าถ้าไม่รับทางออกมีสองทาง คือรับได้กับรับไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันถ้ารับได้โอเคไม่มีปัญหา แต่ถ้ารับไม่ได้ก็คือปกติครับเรื่องของมันมีการนัดสืบพยานอยู่แล้วครับ ซึ่งประเด็นนี้ในส่วนของผมรับผิดชอบ ผมไม่มีความกังวลอะไรทั้งสิ้นครับ
อือหือ
คือวันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกใช่ไหมแมนตั้งแต่มีเรื่องตั้งแต่มีปัญหากัน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เราคิดว่าเป็นไงการเจอหน้ากันครั้งนี้
ก็ ผมก็ ไม่มีอะไรนะครับก็รู้สึก